ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตก 3-4 วันติดๆนะครับ ให้สมาชิกนะครับมาดูที่โคนนะครับที่กิ่งก้านนะครับสังเกตสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือเชื้อรานะครับเพราะว่ามันไม่โดนแดดนะครับพอไม่โดนแดดเนี่ย สังเกตดูว่ามีเชื้อราหรือไม่นะครับ แต่ต้นนี้ไม่มีนะครับ ต้นนี้ไม่มีเนื่องจากว่าอาจจะยกสูงแล้วผมก็จะเอาหญ้าออกนะครับ คือจะเปิดบริเวณโคนของเขาเพื่อให้มีความโปร่งนะครับแล้วก็ให้รับแสงมากที่สุดเท่าที่จะรับได้นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับก็ต้องมาดูที่ลำต้นด้วยบางครั้งเขามีความชื้นมากนะครับตามกิ่ง วิธีการช่วยนะครับก็คือใช้เมทาเล็กซิลนะครับฉีดกันไว้เลยก็ได้นะครับบางทีเรามองไม่เห็นนะครับบางทีเรามองไม่เห็นตามลำต้นนะครับเนี่ยตามลำต้นเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับบางทีอาจจะมีเชื้อราโดยเฉพาะตามง่ามนะครับตามกิ่งนะครับถ้ารู้สึกว่ามันเป็นค้ำๆดำๆผิดปกตินะครับอย่างใต้ใบอย่างเงี้ยก็ลองหงายดูนะครับส่วนมากมันจะอยู่ที่ใบแก่ๆนะครับเพราะใบแก่นะมันจะอยู่ใกล้ๆกับโคนมากเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับดำๆเนี่ยอาจจะเป็นเชื้อราเพราะฉะนั้นมาดูใบที่ใกล้ดินที่สุดนะครับหงายอันนี้เพราะว่ามันมีดิน เวลาฝนตกหรือ <coughs> ขอไปหรือเวลารดน้ำนะครับดินมันกระเด็นขึ้นมาจับท้องใบก็จะทำให้เกิดเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นก็หมั่นสังเกตนะครับที่ใต้ใบถ้าเส้นขอบใบตัวนี้มันสีดำนะครับ ให้สันนิษฐานเลยได้เลยว่ามันอาจจะเป็นเชื้อรานะครับ เนี่ยตามกิ่งพวกนี้นะครับแต่ก็คือเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ควรฉีดด้วย เมทาเล็กซิลผสมน้ำนะครับฉีด แบบเบาบางก็ได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดยอดบนนะครับเอาตั้งแต่ลำต้นแล้วก็กิ่งเขาก็พอนะครับก็กลัวว่ามันจะกระทบในเรื่องของทางใบนะครับโดยเฉพาะใบที่เป็นใบอ่อนๆอยู่นะครับก็กลัวว่ามันจะไปเหี่ยวหรืออาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็หลีกเพราะว่าข้างบนนี้มันไม่มีรานะครับไม่มีเชื้อราหรอกครับมันก็จะมีช่วงเนี้ยช่วงกลางลำต้นลงมาหาพื้นดินนะครับเนี่ยเพราะพวกนี้มันคือมันไม่ได้รับแสงแดดพอไม่ได้รับแสงแดดเนี่ยแล้วมีความชื้นหลายๆวันติดต่อกันเชื้อรามันมักจะเกิดนะครับมักจะเกิดโดยเฉพาะตามง่ามตามพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ฉีดนะครับก็ผสมน้ำแล้วก็ใช้แปรงสีฟันมาทาโคนไว้ก่อนก็ดีนะครับทาโคนกับกิ่งพวกนี้นะครับกิ่งดำๆส่วนกิ่งที่มันสดใสอยู่แล้วข้างบนไม่จำเป็นต้องทานะครับส่วนมากรามันจะไม่เกิดเนื่องจากว่า มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับเขาจะรับแสงแดดได้ดีอยู่นะครับเนี่ยแสงแดดมันเข้าข้างบนนะครับ คืออาจจะไม่จำเป็นต้องทานะครับแต่ไปทา ที่อยู่ข้างล่างนะครับข้างล่างโดยเฉพาะที่อยู่ใกล้ๆดินนะครับเนี่ยโดยเฉพาะตามง่ามอย่างเงี้ยต้องทาครับทาก็ได้ฉีดก็ได้ครับ ใช้เมทาเล็กซิลนะครับสารกันเชื้อรานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ยังไม่ได้ฉีดเพิ่งว่างมาดูนะครับ ถ้าไม่มีเมทาแล็กซิลก็ใช้ สารไตรโคโรมาครับ ผสมน้ำนะครับมาฉีดนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ตามกิ่งเขานะครับช่วงที่เป็นแค่ ช่วงที่มีสีคล้ำสีดำนี่ก็พอนะครับประมาณนั้นอย่างนี้เป็นต้นต้นนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับอาจจะเป็นเชื้อราแล้วด้วยซ้ำไปผมไม่ได้อยู่ 3-4 วันเห็นไหมครับเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อราหรือไม่เห็นไหมครับเนี่ยน่าจะเป็นเชื้อราด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้ฝนตกมันมักเป็นน่าจะเป็นเชื้อราแล้วครับเนี่ยดูแล้วนี่ประมาณนี้ครับเนี่ยเชื้อรามันจะเกิด อย่างนี้แหละครับน่าจะเห็นได้ชัดครับเดี๋ยวจะใช้ สาร ไตรโคโรมาราดทางดินแล้วก็อาจจะมีเมทาเล็กซิลมาฉีดบนโคนต้นนะครับเนี่ยประมาณนี้ มันจะเป็นดำๆคล้ำๆอย่างนี้ต้องฉีดกันนะครับต้องฉีดกันเห็นไหมครับทุเรียนแค่เว้น ระยะไม่กี่วันนะครับเราต้องหมั่นเข้ามาทุกวันเลยครับผมไม่อยู่แค่ 2-3 วันเองนะครับดูต้นนี้นะครับนี่เป็นเชื้อราอีกแล้วครับเนี่ยเชื้อราต้นสีขาวๆนะครับมันจะออกขาวๆเป็นวงๆนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย นี่นะนี่ครับเนี่ยขาวๆเป็นจุดๆอย่างนี้แหละครับเห็นแต่มันจะออกตรงที่โคนแก่ๆนะครับแก่ๆดำๆแล้วก็พื้นต่ำๆนะครับมันจะไม่ไปอยู่ที่ยอดเขาอ่อนๆพวกนี้หรอกครับเพราะว่าข้างบนนี้ มันชี้ขึ้นหาแสงแดดได้ดีครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่จะเป็นเชื้อราแล้ว สีน้ำตาลก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่สีน้ำตาลก็มีสีขาวก็มีนะครับ มันฝนตกนะครับ พอดีไปต่างจังหวัด 2-3 วันก็เลย พอดีมันเป็นช่วงที่ฝนลง3 วัน 3 คืนนะครับพอกลับมาเห็นอ้าวตกใจเลยมีเชื้อราขึ้นซะแล้วนะครับก็ต้องแก้ไขประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ไม่มีนะครับต้นนี้ไม่มี ครับ ต้นนี้ไม่มี ประมาณนั้นนะครับที่จะช่วยในเรื่องของเชื้อรานะครับก็มาดูที่โคนนะครับ แล้วไม้อย่างนี้นะครับ บางทีมันก็จะเป็นพาหะนำเชื้อราได้เช่นกันนะครับที่เป็นไม้ไผ่อันนี้ผมยังไม่ได้แกะออกนะครับเดี๋ยวจะแกะออก นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะจากไม้ไผ่แล้วก็แพร่กระจายไปตรงที่ลำต้นนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นเชื้อราแล้วนี่ ขาวๆ เป็นวงๆครับสีขาวๆนี่คือเชื้อรานะครับนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ อย่างนี้ต้องฉีดแล้วครับ เนี่ยตามคอใบเห็นไหมครับเป็นเชื้อรานี่คือ เชื้อราที่ มันมากับความชื้นนะครับมากับฝนแล้วก็แดดไม่มีนะครับนี่ก็ควรระวังเห็นไหมครับเป็นเชื้อราหมดเลย ครับ ประมาณนี้ ครับ ก็อย่างที่ ผมได้ แชร์ไปแล้วว่าเมทาเล็กซิลครับช่วยได้นะครับใช้แปรงสีฟันทาหรืออาจจะฉีดก็ได้นะครับก็ไม่คงเป็นเรื่องใหญ่อะไรถ้าเราเห็นทันแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะฉีดแล้วก็ฆ่านะครับอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีแสงแดดในวัน2วันก็จะช่วยได้ก็จะไม่มีปัญหาเขาก็คงจะไม่เข้า ในส่วนที่ลึกของเนื้อเยื่อของเขานะครับประมาณนั้น นั่นคือสิ่งที่ <laughs> เราต้อง ทำการสังเกตนะครับในเรื่องของเชื้อรานี่ขาวๆนี่โอ้ นี่ครับนี่ มันขึ้นตามลำต้นที่ต่ำๆครับค้ำๆดำๆแล้วก็มีความชื้นนะครับแต่ตรงปลายมันจะไม่มีครับนี่ตรงปลายก็จะไม่มีครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ผมปลูกด้วยเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยก็ออกยอดแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ ก็มีความยาวพอสมควร ในเรื่องของใบดาบ นะครับฝั่งนี้ก็ แตกยอดหมดเลยนะครับที่ว่าปลูกด้วยเปลือกหอยชายทะเลครับเนี่ยก็อัปเดตให้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตก็แล้วกันนะครับประมาณนี้ แล้วอีกต้นข้างๆกันต้นที่เคยขาวนะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่า มันมีปัญหาระบบรากเห็นไหมครับมันก็เริ่มแตกแล้วเห็นไหมครับ ตามลำต้นเห็นไหมครับ แต่มันจะช้ากว่าต้นนั้นนิดนึงแต่ตัวนี้ที่ปลายยอดนะครับผมฉีดไวออยไปนะครับวันวาน นะครับวันวานตอนเย็นฉีดไวออยไปแล้วนะครับเพื่อกัน เพลี้ยอะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้ก็คงจะไม่ได้ทำอะไรกับเขาน้ำก็ไม่ได้ลดเพราะว่าฝนก็ลงมา3วันติดๆนะครับก็ประมาณนี้ก็มาดูตามสภาพก็เห็นเชื้อรานะครับก็เลยเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ตัวนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ หมั่นสังเกตทุเรียนนะครับในช่วงฤดูฝนก็คงจะประมาณนี้นะครับก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปสั้นๆอาจจะเป็นสาระเล็กๆน้อยๆแต่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนสมาชิกของเราทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ